สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำสามสาวน้อยเนาะ สาวๆหนูๆ <laughs> ตามประสาเด็กเนาะเบื้องหลังครับผม
เอาไหมให้พร้อมกัน
มาเบิ่งนะครับผมเพื่อสิแล้วคลิปนี้เนาะ
นับนับพร้อมกันนับพร้อมกันเร็วๆนับพร้อมกันพร้อมแล้วเอาหันหน้ามาหันหน้ามา
ก็มาแล้ว อะไร
เอาไหมเดี๋ยวอย่าปากอย่าปากเอาเลย
พี่เกิดมาแล้ว ที
อ่าบ่คืนแล้ววะที่เกิดมาแล้ว
กิ๊บ
ยิ้มไว้แล้วเหรอ
กิ๊บเห็นยังไง
เอาไหมเอาไหม
ตอนโดนเลย พี่เกิดมาแล้ว นายเกิดมาแล้ว นายเกิดมาแล้ว เน่มาหน่อยไหม เน่บอไทย เน่
เลย
อะไรบ้า
เลย
กิ๊บเกิดมาแล้ว
ที่เกิดพร้อมบินแล้ว
พี่เกิดพร้อมบินแล้ว
มาบอกใกล้ๆก็เออเบาอยู่พี่ยับมาอีก
เอาดังๆนะ
เออดังๆ อ่ะเขาถอยไปอีก one two three
พี่เกิดมาแล้ว คือมาโดดละ
ที่เกิดพร้อมบินแล้วค่ะวะเอาเร็วๆเอา
ไปเลยก่อนพี่เกิดจะบินแล้วค่ะ
ที่เกิดจะบินแล้วค่ะยืนซื่อๆเว้าจบแล้วจังบิน
จังบินแล้วค่ะ
เอาจังเบงไม่มีเอาไหม
จังบิน
<laughs> ที่เกิดจะบินแล้วค่ะ
พี่เกิดจะบินแล้วค่ะ เย้ ไปแม่
one two three ที่เกิดจะบินแล้วค่ะ
พี่
เออกิฟเกิลจะบินแล้วค่ะ
กิฟโกจะบินอะไรบ้า กิฟโกจะบินแล้วค่ะ
บันนี้พร้อมบินอันนั้นมาแล้วเอาแล้ว มาขยับมาอีก เนยเกอพร้อมบินแล้วค่ะก็ทำท่าบิน
นายโกพร้อมเลยค่ะ
ยืนตัว เอาไหมเว้าซื่อๆแล้วก็จังบินเอายับมาอีกยืนนิ่งๆยืนอยู่กับที่เออห้ามขยับเด้อวันนี้เด้อออกจากมุมนั้นเร็ว คนทางหลังออกจากมุมเร็ว
อะไรของป้า
นั่นนั่นออกจากมุมก่อนเร็วๆนี่
หนังหายเลย
เอาเร็ว
หนังเลย อะไร
เนยเกอร์พร้อมบินแล้วค่ะแล้วก็เฮ็ดทำท่าบินเด้อ
ตัวขาด้วยเหรอ
จ้าเอาหนึ่งสองสาม
นายโกมาแล้วค่ะ
บอแม่นมาแล้ว
นายโก
พร้อม
พร้อมบินแล้วค่ะ เฮ็ดอะไรน่ะ
ขยับมาอีก ขยับมาข้างหน้า พอพอ เนยเกิลจะบินแล้วค่ะ
เอา
เนย
นายโก
อย่าอย่ากระโดดว้าวอย่ากระโดดว้าวเสร็จจะกระโดด อ้าว
นายโกจะมาแล้วค่ะ
จะมาได้ไหนจะบิน เร็วเร็ว เอา อ่ะ one two three
ได้ก็จะมาแล้วค่ะ
จะมาอีกแล้ว one two three เอาออกจากหันอย่าเฝ้า
ไม่ได้แล้ว
ออกจากหัน
ได้ก็จะบินแล้วค่ะ
one yes one two three
ได้ก็จะบินแล้วค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องหันหน้าไปหันหน้าหากล้องนิดนึงหากล้องนิดนึงเออแล้วก็แค่หันคอมาคุยกันแล้วก็จะว่าว่าเราจะไปไหนอันนี้ไปตก อันนี้เออ อันนี้ทิศตะวันตก เออมาอย่างเมื่อกี้นี่ทิศใต้ อันนี้ทิศตะวันออกอันนี้ทิศตะวันตกเด้อ
ตะวันตกถอยไป อาทิตย์ตะวันออกตะวันออกตกเออ
ไม่ครับยกได้วะ
One two three บินน้องคิดถาม
ฮะถามว่าอย่าง
ฮะ ฉันจะไป
ฉันจะไปแดนใต้ ฉันจะไป แดนใต้ แดนใต้ แดนไหน ฉันไปแดนตกฉันไปแดน ฉันจะไปแดนเหนือ ไปแดนตก บิน
เออ เอาไหมน้องกิฟต์ว่าค่อย ฉันจะไป ฉันจะไปทิศตะวันไหน
ให้นอนก่อน
เอาเนยมาบิน
ฉันจะไปแดนตก ฉันจะไปแดนเมือง แดนเมือง
ฉันจะไปแดนเหนือแดนใต้ เอาไหมบิน
ฉันไปแดนตก
ว่าดังๆ
ฉันจะไปแดนเหนือ
เอาไหม
ฮะ
ว่าว่าดังๆแดนใต้
พ่ออยู่แดนหยัง ฉันจะไปแดนตก ฉันไปแดนเหนือฉันฉันจะไปแดนใต้
เอาว่ากลับไปบัดนี้ฉันจะไปแดนใต้
ฉันจะไปแดนใต้ฉันจะไปแดนเหนือฉันจะไปแดนตก สาวโกมาแล้ว น้องกิ๊กเกอร์จะบินแล้วค่ะ เย้ กิฟเกอร์จะบินแล้วค่ะ ไอโกจะบินแล้วค่ะ ฉันไปแดนเหนือฉันฉันจะไปแดนใต้ ฉันจะไปแดนใต้ฉันจะไปแดนเหนือฉันจะไปแดนตก